แกงอ่อมไก่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คั่วเครื่องเทศก่อน คั่วเครื่องที่เราโขลกสมุนไพร ให้หอมๆก่อนเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง คั่วให้หอมก่อน ก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะ มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริกแห้ง มีกะปิ ที่เราใส่ลงไปแล้วก็โขลกโขลกโขลกเครื่องแกงอ่อม ถ้าเราทำแบบนี้มันจะหอมนะคะ เราไม่ทำแบบนี้ก็ได้ แกงแบบง่ายๆก็ได้ แต่ว่ามันจะมันเรารสชาติจะแตกต่างกัน นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ผัดให้มันสุกให้มันสะดุ้งนะ ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เนื้อไก่สุกมาก <coughs> ผัดให้ <coughs> แบบไก่มันสลด <coughs> ฉุนเครื่อง อุ้ย กระทะเล็กไปหน่อย แล้วเราก็จะได้ใส่น้ำปลาร้าลงไปผัดด้วยทีนี้ แล้วก็ค่อยเติม ค่อยเติมไอ้อะไรนะ เติมน้ำ นี่น้ำออกมาเลยเห็นไหมคะเนี่ย อืม ปลาร้าเนี่ยต้องผัด ปลาร้าต้องผัดใส่พร้อมกันกับไก่นะคะ นี่ มันจะได้หอมอร่อย อืม <coughs> ฉุน เห็นไหมคะ แล้วเราอย่าไม่ต้องไปใส่น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่น้ำเยอะอ่ะ มันจะไม่เป็นแกงอ่อม แค่นี้ก็หอมแล้วนะเนี่ย ใส่มะเขือทีนี้ เนี่ยค่ะ ใส่มะเขือ อาจจะดำเนาะ เพราะว่าเราไม่อยากได้น้ำเยอะ ไม่เอาน้ำท่วมมะเขือ <laughs> อ่ะเราจะปิดฝาไว้นะคะ ดำนะ เป็นไรหรอก เราทำกินเองเนาะ เราไม่ได้ทำขาย ทำกินเองสีไม่สวย ทำกับข้าวนี่ต้องพิถีพิถันจริงๆนะคะ ถ้าไม่พิถีพิถันนี่ก็ออกมาก็จะไม่ค่อยสวยสดงดงามสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ แกก็จะเติมน้ำสักถ้วยหนึ่ง ถ้วยเล็กนะ ไม่ใช่ถ้วยใหญ่ น้ำล้างครก เพราะว่าครกที่เราโขลกโขลกเครื่องแกงอ่ะ มันจะมีพวกเครื่องเคียง หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในครกเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้หมด รสชาติมันก็จะอยู่ในครกนี่แหละ อ่ะ นี่นะ น้ำเติมน้ำครก อึ๊บ นี่ค่ะ ทีนี้ โอ้โห หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็รอให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ นี่คือแกงอ่อมไก่ แล้วก็เราก็จะใส่ผักตัวที่มันเปื่อยยากหน่อยนึง ก็คือจะเป็นโหระพา เอ้ยไม่ใช่ ใบใบชะพูนิดหน่อย แล้วก็ <coughs> ผักกาดขาว ชะพู ในกล่องมันปรับ โอ้ เราลืมปรับแสง ถ่ายจนจะจบละ เป็นไรแล้วเนาะ นี่คือใบชะพูกับไอ้นี่นะคะ ทิ้งลงไปก่อน หอมเจ็ดบ้านแปดบ้าน หอมไหมคะ หอมออกไปนอกจอหรือยังเพื่อนๆ นี่ โอ้โห จะบอกว่าไม่อร่อยให้รู้ไปนะ ใบชะพูเดี๋ยวใบแมงลักกับ ใบแมงลักกับอะไรนะ อ่าชุบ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  ใบแมงลักกับ ผักชีลาวเห็นนะคิดยากเหลือเกิน ค่อยใส่ทีหลัง ให้ให้ให้อันนี้เปื่อยก่อนผักอันนี้เปื่อยก่อน ถามว่ากินกี่คนเนี่ยแกงหม้อมาเลอะมาลา ถ้าได้ทำก็ต้องลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะก็ต้องทำเยอะๆอย่างน้อยก็อิ่มหลายคนแล้วนะ นะคะ หอมไหมคะ ขอชิมน้ำก่อนนะ โขลกเครื่องใส่เกลือใส่กะปินะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่รสดีน้ำปลาร้าแค่นี้แหละค่ะเครื่องปรุงของเราไม่มีอะไรมาก อื้อหือ พอแล้วค่ะ แซ่บขนาดเลย เมนูเพิ่มข้าวจะกินกับข้าวสวยจะกินกับข้าวเหนียว ก็ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ไงใครต้องการผักเยอะๆก็ได้ อ่ะ ออมเด้อออมเด้อออมไก่ออมไก่ออมไก่ชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ๆเลย มะเขือต้องให้เปื่อยเพราะว่าเจ้านายแก้วชอบกินนิ่มๆสักประมาณสิบนาทีเนาะ ตามด้วยใบแมงลักผักชีลาวนะ อืม โอ้ยพอจ้าแม่จ้า แต่แซ่บคักแท้ นี่บาดทีนี้ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> อ่าทีนี้ ลืมปรับแสงกล้อง แล้วมันเป็นตอนกลางคืนด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟทีนี้